หลังจากที่ญาติๆออกตามหาอรทัยนะคะ สาวไทยที่หายตัวไปหลังมีปากเสียงกับสามีชาวสวิสตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาทุกคนก็ออกตามหานานกว่า 21 วันค่ะ และท้ายที่สุดวันนี้ก็พบเธอแล้วนะคะ แต่พบเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ เพราะว่าเธอจากโลกนี้ไปแล้ว และคนที่ทำร้ายเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสามีของเธอนั่นเองค่ะ คือก่อนหน้านี้อรทัยเนี่ยเธอแต่งงานกับสามีชาวสวิสค่ะ ซึ่งเป็นสามีคนแรก และหลังจากที่สามีคนแรกเสียชีวิตไปเมื่อปี 64 นะคะ เธอก็ได้รับเงินมรดกจากสามีเป็นเงินกว่า 13 ล้านบาทค่ะ จากนั้นเธอก็ได้แต่งงานใหม่กับชายชาวสวิสอีกคนหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะพากันกลับมาอยู่ที่เมืองไทยได้ประมาณ 2 ปีเศษ และความจริงทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนายโรแลนด์ค่ะ สามีใหม่ของอรทัยก็ไปที่โรงพัก เพื่อไปขอพาสปอร์ตที่ถูกตำรวจยึดเอาไว้คืน เจ้าหน้าที่เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันมีพิรุธหลายอย่างนะคะ ชุดสืบสวนก็เลยสอบเค้นนายโรแลนด์อย่างหนักค่ะ จนท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับสารภาพว่าลงมือทำร้ายอรทัยจริงๆ ด้วยการบีบคอ เพราะทะเลาะกันเนื่องจากอรทัยหึงหวงเขาไม่อยากให้เขาไปหาเพื่อนที่พัทยาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็นำร่างที่ไร้วิญญาณของอรทัยไปทิ้งไว้ในไร่ข้าวโพดที่ห่างจากบ้านพักประมาณ 6 กิโลเมตร ซึ่งขณะนี้เจ้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องบอกว่าคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดนะคะ วันก่อนเนี่ยโรแลนด์ยังให้สัมภาษณ์เสียงสั่นเครือบอกว่าตลอด 2 ปีที่แต่งงานกับอรทัยเขาฝากชีวิตไว้กับเธอ อรทัยคอยดูแลเขามาตลอด ถ้าไม่มีอรทัยเขาจะอยู่ต่อไปได้ยังไง แต่แล้ววันนี้ค่ะความจริงปรากฏผู้ร้ายปากแข็งนะคะ สุดท้ายก็ยอมรับว่าเป็นคนลงมือทำร้าย คนที่ตัวเองเคยบอกว่าจะอยู่ได้ยังไงถ้าต้องไร้เธอ อย่างที่บอกว่าใจคนเรายากแท้อย่างถึงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ วันนี้อรทัยเธอก็ได้กลับมาสู่อ้อมกอดของพี่น้องของเธอแล้วนะคะ หลังจากต้องอยู่โดดเดี่ยวในไร่ข้าวโพดมานานกว่า 21 วันค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอรทัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ